ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอคลิปเสียงเรื่อง แปดสัญญาณที่บอกว่าคุณมีเงินเก็บไม่พอ และอาจเป็นอย่างนี้ตลอดไปถ้าไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ทำงานมาก็หลายปี รายได้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เงินเก็บไม่เคยอยู่เลยสักที เพราะนิสัยการเงินที่ส่อสัญญาณไม่ดี เงินเก็บแบบนี้หรือเปล่า ลองเช็คให้รู้แล้วมาเริ่มรวยกันครับ การมีรายได้สูงๆไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นได้ แต่ความรวยจะเกิดก็ต่อเมื่อเราสามารถบริหารการใช้เงินให้เหลือเก็บนั่นต่างหาก ดังนั้นหากตอนนี้คุณรู้สึกว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลย ลองมาเช็คว่าคุณมีแปดสัญญาณ การใช้เงินแบบผิดๆที่ทำให้ไม่เหลือเงินเก็บอยู่กันกี่ข้อ ข้อหนึ่ง มีเงินเก็บไม่พอจะจ่ายหนี้ เป็นอย่างนี้แทบทุกเดือน นอกจากจะมีชีวิตแบบสิ้นเดือนสะเทือนใจแล้ว พอมีรายได้เข้ามา คุณมักจะพบว่าไม่สามารถจ่ายบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมด หรือจ่ายได้แค่เพียงขั้นต่ำ และนี่ก็เป็นปัญหาหนักอกประจำเดือนมายาวนาน ซึ่งก็เห็นได้ชัดเลยว่าคุณไม่มีเงินสำรองเพียงพอจะจัดการรายจ่ายของตัวเองให้ลงตัวได้ สอง รายได้เพิ่มขึ้นแต่เงินเก็บไม่เพิ่มตาม หลายคนคิดว่าเมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นก็จะมีเงินเก็บให้มากขึ้นด้วย แต่เอาเข้าจริงกลับยังคงใช้เงินแบบเดิมๆ เก็บเงินได้บ้าง พลาดบ้าง แล้วแต่กิเลสในแต่ละเดือนของตัวเอง รู้ตัวอีกที เงินเก็บที่ว่าก็จะมีเยอะก็กลับไม่เท่าที่หวังไว้ ข้อสาม ไม่เคยนึกถึงเรื่องเงินเก็บในวัยเกษียณ ในตอนนี้เรายังอายุน้อย มีเวลาเก็บเงินได้อีกหลายปีก็จริง แต่ถ้ามัวผัดวันประกันพรุ่งเมื่อไหร่ เราจะไม่มีเงินเก็บในส่วนที่กันไว้ในช่วงวันเกษียณแล้วล่ะ ข้อสี่ ไม่เคยเตรียมพร้อมกับรายจ่ายก้อนใหญ่ โดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วอย่าลืมว่าในอนาคตคุณอาจจะมีสมาชิกครอบครัวเพิ่มขึ้นอีก แล้วการเลี้ยงดูเด็กสักคนต้องใช้ค่าใช้จ่ายไม่เบาเลยล่ะ หรือแม้แต่คนโสดก็ต้องเตรียมตัวไว้เหมือนกัน ปัญหาสุขภาพก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรไว้วางใจ เจ็บป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่ ค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อยเลยทีเดียว ข้อห้า ไม่สนเรื่องการลงทุน บางคนกลัวการลงทุน เพราะอาจจะมีความเสี่ยง เลยยังไม่กล้าลงทุนทำอะไรสักอย่าง แต่ก็มองได้อีกมุม หากเราไม่เสี่ยงลงทุนไปบ้าง ชีวิตก็คงไม่ได้กำไรสักบาทเช่นกัน ดังนั้นลองหาการลงทุนที่คุณคิดว่าน่าสนใจได้แล้ว ข้อหก จ่ายหนักกับค่าที่พักอาศัย อสังหาริมทรัพย์ถือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินเตือนว่า ถ้าคุณมีรายจ่ายกับค่าบ้าน ค่าคอนโด หรือหอพักเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเหลือเงินเก็บน้อย เจ็ด ใช้เงินฟุ่มเฟือย เดือนเดือนหนึ่งช้อปปิ้งบ่อยมาก กาแฟดื่มทุกวัน นี่แทบเป็นงานประจำเลยก็ว่าได้ แบบนี้จะเหลือเงินที่ไหนมาเก็บกัน แปด หนี้บัตรเครดิตเยอะ และมักจะจ่ายได้แต่แค่ขั้นต่ำ บัตรเครดิตที่มีอยู่ทุกใบ ถูกรูดใช้วงเงินที่เกินจะเคลียร์หนี้ได้หมด และมักจะชำระหนี้ได้เพียงแค่ขั้นต่ำ ซึ่งก็จะทำให้หนี้บัตรเครดิตทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆ และคุณก็ต้องนำเงินส่วนที่ น่าจะได้ไปเก็บออมไปจ่ายหนี้แทน ทำให้โอกาสการเก็บเงินแทบไม่มีเลยทีเดียว ยอมรับไหมล่ะครับว่าการที่เราไม่มีเงินเก็บอย่างที่เราควรจะมี ก็เป็นเพราะนิสัยการใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไปถึงอนาคต รวมถึงการใช้อย่างฟุ่มเฟือยที่เราควร ยอมควักกระเป๋าจ่ายออกไปแทบทุกวัน ซึ่งหากตัดรายจ่ายไม่จำเป็นเหล่านี้ทิ้งได้ กับปรับนิสัยใช้เงินอย่างคุ้มค่ามากขึ้น อีกไม่นานก็คงจะมีเงินเก็บเป็นถุงเป็นถังได้ เหมือนคนอื่นเขาแล้วล่ะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ